สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้ครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องชุมชนน่าอยู่ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกับครูประจำชั้นกันก่อนเลยนะคะ คือครูกันธนาเหมอินหรือครูเพชรนั่นเอง
Wow.
เรื่องที่1นะคะ สถานที่และความสำคัญของสถานที่ในชุมชนนะคะ
Wow.
บ้านเป็นสถานที่ที่อยู่ของบุคคลในครอบครัว ซึ่งในชุมชนจะมีบ้าน อยู่หลายหลัง มีครอบครัวอยู่หลายครอบครัวมากเลยนะคะ
Wow.
2. วัด วัดเป็นสถานที่สำหรับทำบุญตักบาตร คนในชุมชนสามารถพากันมาทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆนะคะ 3. ตลาดเป็นสถานที่จับจ่ายใช้สอยในการซื้ออาหาร ซื้อกับข้าว ผักผลไม้ของใช้ ในชีวิตประจำวันนะคะ โรงพยาบาลเป็นสถานที่ในการรักษาผู้ป่วยนะคะ และ สถานีตำรวจเป็นสถานที่ดูแลปกป้องประชาชน รักษาความสงบในชุมชนนั่นเองนะคะ เรื่องที่2นะคะ การมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะ เด็กๆสามารถมีส่วนร่วมในชุมชนในเรื่องง่ายๆได้นะคะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมา3เรื่องนะคะ เรื่องที่1ช่วยกันรักษาความสะอาดในชุมชนนะคะ ง่ายๆมากเลยคือเด็กๆจะปฏิบัติตัวในชุมชนในการช่วยกันรักษาความสะอาดคือ ง่ายๆ การทิ้งขยะให้ลงถัง การแยกขยะให้เป็นที่ไม่ทิ้งขยะลงพื้นถนนนะในชุมชนนะคะ 2. การพูดจาไพเราะกับผู้ใหญ่ในชุมชน มีมารยาทเดินสวนผู้ใหญ่รู้จักยกมือไหว้ทักทายนะคะ 3. ช่วยการปลูกต้นไม้ทดแทนในชุมชน การปลูกต้นไม้ทดแทนในชุมชนนะคะ จะทำให้ชุมชนของเราร่มรื่น ร่มเย็นและน่าอยู่นะคะ กิจกรรมในชุมชนมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เด็กๆ
Wow.
แต่ในวันนี้ครูยกตัวอย่างให้เด็กๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆเรียนรู้ฟังและเข้าใจสามารถปฏิบัติ 3 ข้อง่ายๆ เพียงแค่นี้เด็กๆก็เป็นเด็กที่น่ารักของผู้ใหญ่ในชุมชนได้แล้วนะคะ แล้วพบกับครูเพชรใหม่นะคะ ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ